สวัสดีครับ ผมนุรถไถมือสองฮะ วันนี้มี KUBOTA L1 ยี่สิบสอง มานำเสนอครับ อ่า เป็น โฟร์ wheel ฮะ ขับเคลื่อน สี่ล้อ ยี่สิบสอง แรง เครื่องยนต์ สาม สูบ เครื่องยนต์ direct เกียร์ซัทเทิล เนี่ย คันนี้รถค่อนข้างสวยเลยนะครับ เนี่ย เริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลย เดิมๆนะสวย คันนี้ยางหน้าเป็นหกขอบสิบสี่ฮะ ดูดอกยาง ยังเหลือเยอะอยู่นะ ไล่มาฮะ ยางหลังเป็น เก้าจุดห้า ยี่สิบสี่ นะฮะ ความกว้างก็ประมาณเมตรยี่ เมตรยี่ ด้านหลังเนี่ยเดิมๆฮะ แห้งๆ สวยนะครับคันนี้ เห็นไหมฮะ สวยจริงฮะ ดูรูสลักแล้วกัน นี่ครับ สวยนี่นี่นี่ดู พี ดี โอ ฮะ ดูเฟือง พี ดี โอ เห็นไหมครับ กล้องไม่โฟกัส สวยมาก แขนเดิมๆ ไม่มีรอยตัดต่อ นี่ครับ ซื้อเก่านอกมานะคันนี้ เบาะเราจัดการเปลี่ยนให้ใหม่ ไม่มันมา ผมไม่รู้มันกี่ชั่วโมง แต่มันมาแปดร้อยอ่ะ เนี่ยฮะ ติดให้ชม เนี่ยไฟหน้าติดนะครับ เครื่องนิ่มๆ อ่าเดี๋ยวพาเปิดฝาข้างชมครับ เนี่ยฝาข้าง เนี่ยดู คันนี้เครื่องดีมากๆ ไม่มีไอระบายแม้แต่น้อยเลยฮะ ไม่มีเลย ข้างล่างก็ไม่มี สวยครับสวย อ่าดูระบบน้ำ น้ำดีนะคันนี้ เห็นไม่มีคนช่วยเหยียบคันเร่งให้ อ่ะเดี๋ยวเปิดฝั่งนี้ให้ชมกันอีกฝั่งนึง อ่านี่ครับ เครื่องยนต์สามสูบนะฮะ สีเครื่องสวยกิ๊บเลย อ่าแบตเตอรี่เราให้แบตใหม่ไปเลยนะฮะ แบตใหญ่เลย ของใหม่ อ่าเดี๋ยวประกอบฝาข้างสักครู่ อ่ะครับ อ่ะเดี๋ยวประกอบอีกฝั่งนึงก่อน อ่ะประกอบเสร็จแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมยกหางให้ชม เนี่ย หางขึ้นลงดีนะอ่ะวาง อยู่คนเดียวซะด้วย ขออนุญาตปรับมุมกล้องหน่อย นี่ครับยก วาง ยกอีกทีนึงนี่ฮะยก พี ที โอ มีทั้งหมดสี่ speed นะครับ นี่ อ่ะเริ่มจากหนึ่ง หมุนนะครับ พี ที โอ หมุน อ่ะ สอง เข้าได้ทุกเกียร์นะครับสามอ่ะสี่ลองดูแบบเร็วๆเป็นไง สี่ก็หมุนนะครับ เดี๋ยวพาลองฟังเสียงเกียร์ อ่ะ อ่ะไล่เกียร์นะฮะ หนึ่ง เดี๋ยวผมขอปรับมุมกล้องนิดนึง เลนส์วายฮะมันจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ เลนส์วายไม่ค่อยชัดนะ อ่ะล็อกเบรกไว้ นี่เดี๋ยวให้ดูล็อกเบรกฮะ นี่เหยียบเบรกปุ๊บดึงล็อกเบรก ปล่อย เดี๋ยวมันเด้งเอง นี่ฮะ หนึ่ง นี่ดึงมาสอง เกียร์สามก็ ตบแล้วก็กดลง กดลงเนี้ย เห็นไหม กดลง สาม นี่ สาม ตบมาสี่ก็ดึงมา สี่ เกียร์ท้ายเงียบๆครับ จ้ะเก็บเลยแล้วกัน เดี๋ยวให้ดู นี่เกียร์เกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่นี่ คลิปนี้ก็จะติดติดขัดๆหน่อย เพราะว่าอยู่คนเดียว นี่ก็จะเป็นรถลูกค้าสั่งจองไว้แล้วนะฮะ กำลังเปลี่ยนซีลล้อให้อยู่ อันนี้ ยังไม่ได้ขายเพิ่งทำเสร็จ อันนี้ลูกค้าก็จองแล้ว แอล วัน สองศูนย์ห้าพวงมาลัย power นี่ก็อยู่ในขั้นตอนเก็บงานอยู่ เนี่ยฮะ สวยกิ๊บ คันนี้ขอเสนอราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท กับ KUBOTA L หนึ่ง ยี่สิบสอง เครื่องยนต์สามสูบ เกียร์ shuttle เครื่องยนต์ direct นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ รถใช้งานน้อยๆครับ เครื่องดีมากๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บรถเลยละกัน ท่านใดสนใจดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลหนองยางทอย อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์นะ ตำบลหนองยางทอย อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เขตติดต่อชัยบาดาลลพบุรีนะครับ ใครมาไม่ถูกโทรหาผมก่อนได้ เดี๋ยวจะหลงทาง สำหรับผมวันนี้เก็บรถกันฮะ ขับง่ายครับ เกียร์ผมคาอยู่เกียร์สี่ใช่ไหม อ่า นี่ เกียร์ให้เห็นง่ายๆนี่ เกียร์คาอยู่เกียร์สี่ นี่เดินหน้าครับ เดินหน้า ถอยหลังฮะ ถอยหลัง ใช้งานง่ายครับ เกียร์ shuttle เนี่ย ดับเครื่องครับ ติดไมค์ไม่ต้องเผาหัวนะครับ ดับเครื่อง อ่าท่านใดสนใจโทรสอบถามได้ครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม ครับ นุรถไถมือสองฮะสำหรับผมวันนี้นุรถไถมือสองขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ